สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญที่ออกในช่วงสมัยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ วาระการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกนะครับ ที่นำมาให้เพื่อนสมาชิกได้ชมกันนี้ก็ จะได้แจ้งว่าช่วงนี้นะครับวงการสะสมเหรียญนะครับเงียบเหงานะครับ เงียบเหงามากนะครับบางช่อง บางช่องนี่เห็นที่รับซื้อกันอยู่นี่รับซื้อตามหน้าเหรียญเลยนะครับที่เราเรียกกันว่าเหรียญสิบบาทวาระต่างๆนี่ รับซื้อกันตามหน้าเหรียญเลย ส่วนตัวผมเองนะครับตัวผมเองก็ มีสะสมไว้แต่ละแบบแต่ละ วาระนี่ก็ซ้ำเยอะนะครับ ผมก็ใช้วิธีการโดย นำออกใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เพื่อ ผู้ที่พบเห็นในชีวิตประจำวันจะได้เก็บสะสมกันนะครับเพื่อกระตุ้นทางอ้อม อันนี้เป็น แนวคิดส่วนตัวนะครับเป็นความคิดส่วนตัวว่า ผู้ที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเห็นเหรียญแปลกๆอาจจะเก็บ อาจจะหาข้อมูลเพิ่มเติม นะครับเป็นการ กระตุ้นการเก็บสะสมนะครับ ก็ปล่อยออกไปเยอะนะครับปล่อยออกไปในระบบ ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ขอแจ้งให้เพื่อนสมาชิกได้ทราบกันนะครับ ว่าช่วงนี้เหรียญสิบบาทวาระต่างๆไม่ ราคาไม่แพงนะครับ ผมก็นำออกใช้จ่ายอย่างที่แจ้งแล้วนะครับท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ที่กดติดตามให้กำลังใจครับ